ในข้อนิ้วของเราเนี่ยฮะมันมีช่องว่างเกิดขึ้นแล้วในช่องว่างเนี่ยก็จะมีตัว น้ำหล่อเลี้ยงข้อนะครับเสียงที่เกิดจากการหักนิ้วเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ในข้อของเราเนี่ยมีน้ำแล้วมีฟองอากาศเกิดขึ้น พอหักปุ๊บเกิดดังเสียงดังกรอกก็แปลว่าตัวฟองอากาศจะถูกบีบออกมาทำให้เกิดเป็นเสียงเวลาการหักนิ้วได้เป็นก๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆต้องบอกว่ามันคือความสบายอย่างหนึ่งเนาะหรือบางคนเวลาออกกำลังกายรู้สึกว่ามีข้อติดอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะมีการหักนิ้วดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรอย่างนี้บ้างเลยครับส่วนใหญ่เกิดจากนิสัยและความเคยชินแล้วก็บางคนบอกว่าหักแล้วสบายมากขึ้นนะครับ ถ้าผลเสียโดยตรงต่อตัวข้อนิ้วเนี่ยจริงๆไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราหักนิ้วบ่อยๆนะครับบางทีจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการข้อเสื่อมได้ นะครับหรือในคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยการหักนิ้วจะยิ่งทำให้ตัวข้อของเขาเนี่ยเสื่อมได้มากขึ้นไปได้หรือบางคนการหักนิ้วแรงเกินไป อาจทำให้ตัวข้ออักเสบขึ้นมาได้นอกจากนั้นเนี่ยยังเพิ่มความหลวมของตัวข้อได้ด้วยเพราะว่าเวลาการหักนิ้วแต่ละครั้งเนี่ยมันมีการถูกยืดของตัว ปลอกหุ้มข้อหรือเส้นเอ็นต่างๆทำให้เวลาหักนิ้วมากๆบ่อยๆเนี่ยทำให้ข้อหลวมได้การหักนิ้วบ่อยๆไม่ได้เสี่ยงอันตรายในคนปกติแต่ถ้าเกิดเราหักบ่อยมากๆและหักเร็วแรงเกินไปทำให้เกิดข้อเสื่อมได้เหมือนกันหรือเอ็นอักเสบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็จะ ดีมากขึ้นครับ เราสามารถบริหารตัวนิ้วให้แข็งแรงขึ้นได้นะครับก็คืออย่างเช่นเราไปซื้อลูกบอลลูกเล็กๆมาที่ กำแล้วก็เป็นการบริหารข้อมือบริหารนิ้วให้แข็งแรงที่เป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วลองกำแล้วคลายกำแล้วคลาย อันนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในมือได้ นะครับหรือบางทีที่เราเห็นในอุปกรณ์ในฟิตเนสเนี่ยที่จะเป็นตัวที่หนีบที่เป็นคล้ายๆตัว U อย่างเงี้ยครับตัว V เราก็จะบีบกำตรงนี้เพื่อทำให้ตัวข้อมือหรือตัวกล้ามเนื้อในมือของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น อันนี้เองก็จะเป็นตัวที่ทำให้ความแข็งแรงในมือของเรามีมากขึ้นได้นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากการบีบแล้วก็เอามือจุ่มน้ำอุ่นก็สามารถช่วยได้ในแง่ของการทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงก็ทำให้ตัวกล้ามเนื้อมือคลายแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น